กระต่ายนะครับ กระต่าย วัยเด็กนะครับ อันนี้โตนะครับ อันนี้ก็น่าจะห้าหกเดือนได้แล้วครับ แต่ถ้าแรกๆนะครับ แรกๆเด็กๆก็เดือนสองเดือนก็ต้องกินอาหารเม็ดนะครับ เดี๋ยวเพิ่งกินอาหารสดนะ ไม่งั้นก็จะท้องอืดนะ แต่นี่เริ่มโตแล้ว อันนี้ห้าหกเดือนแล้วก็นิสัยกระต่ายนะครับ เขาก็แทะนะครับ เบาะเบอะนะ ธรรมดานะครับ ก็เขาจะคุยไม่ค่อยรู้เรื่องหรอก เขาจะแทะอย่างเดียวนะ ดุเขาก็แค่วันสองวันเขาก็มากัดต่อนะ แต่พวกน้ำพวกอะไรเขาก็จะห้องนงห้องน้ำเขาก็จะรู้ที่นะ น้ำดูดน้ำดื่ม เนี่ยตุ๊กตงตุ๊กตาก็ลูกกระตงลูกตาก็หายหมดเลย ก็แทะ แทะหมดเลย เนี่ยนิสัยเขานะ เข้ามานั่งกับเราก็กางเกงยงกางเกงยีนเสื้อเขาก็กัดไปเรื่อยขาดไปเรื่อยนะ บางทีก็กัดถึงเนื้อเราเนี่ย คือนิสัยเขาชอบแทะนะ จะแทะทั้งวันนะ ถ้าเลี้ยงใหม่ๆก็ควรจะเลี้ยงคู่นะครับ ถ้าโตแล้วเอามาอยู่ด้วยกันมันก็จะแกล้งกันนะ บางทีก็ฉี่ใส่จานข้าวกันอะไรเงี้ย แต่ตัวนี้ก็คือเขาเลี้ยงเดี่ยวมานานนะครับ ก็เลย เลี้ยงเดี่ยวก็ไม่มีปัญหาเลยนะ เลี้ยงเดี่ยวมานาน แต่ว่าถ้าเลี้ยงคู่มาแล้วเรามาแยกมันก็จะเหงานะ ส่วนมากก็ชอบผักบุ้งนะ เขาจะชอบผักบุ้งมากที่สุดนะครับ ผักบุ้งแครอทหญ้าก็หญ้าตามร้านขายทั่วไปนะครับ หญ้าร้านขายอาหารกระต่ายเฉพาะนะครับ หญ้าชาวบ้านก็ไม่ค่อย work เท่าไหร่ มันน่าจะขายของกินไม่กี่รอบเลิกนะ กินได้นิดเดียว เขาก็กินนะกินกินแล้วก็อิ่มแล้วก็นอนนะ นอนกินแล้วก็โดดวิ่งเล่นแล้วก็นอน ถ้าบางคนเลี้ยงเป็นคู่ก็โอ้โหลูกหลานเต็มบ้านเลยครับ นิสัยเขาก็นะกัดนะครับ กัดแทะ เขาก็จะกัดแทะเสื้อกางเกงเราตลอดนะ หนังส่งหนังสือเขาก็แทะนะครับ วางวางไว้ต้องปิดมิดชิดนะ แต่ ดีอย่างขี้เขาเป็นเม็ดนะครับ อึอึเขาเป็นเม็ดนะครับ อึเขาเป็นเม็ดทำห้องน้ำให้เขานะคอย คอยเต็มแล้วก็ คอยไปเปลี่ยนเปลี่ยนไปตากแดดก็ ได้ดีควรมีสองอันไว้เปลี่ยนนะถาด ถาดห้องน้ำอึกระต่ายดีอย่างมันเป็นเป็นเม็ดนะไม่เลอะเทอะเหมือนสัตว์อื่นนะ อากาศชื้นก็จะได้กลิ่นฉี่บ้างนะกลิ่นฉี่แต่ก็ไม่เหม็นมากเท่าไหร่ ก็ จะดีกว่าเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวหน่อย ที่เด็กๆเขาก็ชอบนะ ชอบเลี้ยงครับก็เหมือนกับมีหน้าที่ให้เด็กๆเขาเลี้ยงสัตว์บ้าง เลี้ยงปลาเลี้ยงนู่นเลี้ยงนี่เลี้ยงนั่นนะครับ บางทีเลี้ยงไม่เป็นก็ตายไปบ้างก็มีนะครับบางที ต้องศึกษาก่อนเลี้ยงนะว่า อย่างปลาก็ต้อง น้ำก็ต้องห้ามมีคลอรีนนะถ้าน้ำประปาก็ต้องเปิดฝาทิ้งไว้เจ็ดวันให้คลอรีนระเหยนะ ไม่งั้นก็ปลาตายนะไม่ก็เอาน้ำดื่มขวดใสนะน้ำดื่มขวดใสใหญ่นะ มันจะไม่มีคลอรีนนะ แต่ไงก็ควรพักน้ำเลย อันนี้ เมื่อกี้วิ่งเล่นนะวิ่งเล่นเหนื่อย วิ่งเล่นเหนื่อยก็เลยหิว ไอ้หิวเขาจะมากินเขาไม่ค่อยสนใจนะ ถ้าเล่นอยู่เขาหิวเขาจะวิ่งมากินเลยนะ กินถ้าอิ่มแล้วเขาก็จะนอน กินแล้วก็นอนกินแล้วนอนอยู่ทั้งวัน ก็เลี้ยงแรกๆคนจะเลี้ยงคู่เนาะ เลี้ยงคู่ตั้งแต่เด็กมันจะคุ้นกันนะมันจะไม่แกล้งกันนะไม่กัดกัน กระต่ายถ้ากัดกันก็กัดกันขนกระจุยเลยนะ แต่กระต่ายดีอย่างนะกระต่ายเขาว่า บางคนบอกว่ากระต่ายไม่เป็นโควิดนะก็ไม่รู้จริงหรือเปล่า ก็กระต่ายก็ขี้ร้อนนะครับต้องหา ห้องที่พื้นกระเบื้องเย็นนะ ต้องเปิดเปิดพัดลมเปิดหน้าต่างระบายนะเปิดพัดลมหน้าต่างกลางวันเปิดหน้าต่างเปิดพัดลมระบาย อากาศให้เขาด้วยแต่พัดลมนี่ต้องเปิดสายตลอดนะครับ พัดลมต้องเปิดสายตลอดเพราะเขาเป็นสัตว์ขี้ร้อนนะ กระต่ายก็เป็นสัตว์ขี้ร้อนแต่นี่พื้นกระเบื้องที่นี่จะเย็นนะ ก็อัดทรายนะจะอัดทรายไว้ใต้ ก่อนเทคอนกรีตเทกระเบื้อง พื้นอัดทรายเต็มนะ กินแล้วกินไม่หยุด แต่ถ้าอิ่มเขาก็จะหยุดแล้วนะ จะกินแบบกินจนอิ่ม อิ่มแล้วก็จะหยุดไปไปนอน บางทีก็ไปวิ่งเล่น การอุ้มก็ต้องอุ้มตรงช้อนที่ท้องนะครับ เออจับหูนะ หูเส้นประสาท ช้อนที่ท้อง แล้วก็จับสองมือจับให้มันนะครับ เพราะว่าเราเราเราอุ้มแล้วเขาจะถีบกระโดดล่วงลงมานะครับ เดี๋ยวเขาจะบาดเจ็บ ถอยหน่อยลูก อึ๊บ อ่า เลี้ยงง่ายครับ เลี้ยงง่ายแค่คอย ถ้าสองสามเดือนก็อาหารเม็ด ก็หญ้าแห้งตามร้านขายอาหารสัตว์กระต่ายนะ จะมีหญ้าเฉพาะสำหรับกระต่ายนะ จะแพงหน่อยนะ แต่ว่าดีต่อสุขภาพเขา พอสัก เขาเริ่มเบื่อนะ ถ้ากินไปกินมาถ้า สสามสามเดือนสี่เดือนละเดือนอายุสามเดือนขึ้นละสี่เดือนเขาจะเริ่มเบื่อไม่ค่อยกินอาหารแล้วก็ ลองครับ ลองเอาผักบุ้งก่อนนะ ถ้าเขากินแสดงว่าโอเคนะ ถ้าไม่กินเนี่ย ถ้าเขากินแค่นิดเดียวก็บางทีท้องเขาอืดนะ เขาก็จะหยุดกิน แสดงว่ายังไม่โตพอนะ แต่ถ้าอันนี้ห้าหกเดือนนี้กินผักบุ้งกินอาหารสดได้ท้องไม่อืดนะ ถ้าสองสามเดือนต้องอาหารเม็ดนะ เดี๋ยวท้องเขาจะอืด เลี้ยงง่ายนะกระต่ายเลี้ยงง่าย แต่ ระวังโต๊ะเก้าอี้เบาะนะ ตุ๊กตุนตุ๊กตาผ้านี่เขาชอบนะ ผ้าปูพื้นนี่กัด กัดทะลุเลยนะ กัด เขากัดเบาะกัดเบอะนะ ตุ๊กตงตุ๊กตาเนี่ยเบาะ เบาะเบอะเก้าอี้โต๊ะนี่เขาชอบนะ แทะทั้งวันนะครับ แทะทั้งวัน ดุเขาก็แค่ได้แค่วันต่อวันนะครับ เดี๋ยวเขาก็จะไปกัดใหม่ <laughs> เหมือนเขาไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรนะครับกระต่าย ก็สายตาก็ไม่ค่อยดีนะ ระยะสั้น น่าจะมองได้แต่ด้านข้าง คิดว่านะ ขนมันบัง เลี้ยงง่ายนะครับ เลี้ยงง่ายมากกระต่าย